ไม่เคยจุดเค้กวันเกิดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่จุดเค้กวันเกิดให้ตัวเองนะครับ อันนี้เมียจะเป็นคน
อืม ร้อง เพลงใด
happy birthday ให้ เอาไปปิดไฟก่อนนะครับน้องครับ
มันละลายเร็วมากเลยนะ
แป๊บนึง เออแป๊บนึง
เห็นไหม
เออเห็นอยู่ชัดเลยใช่ไหม ครับ
มาเร็ว
มามา
Happy birthday to you
Birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you อธิษฐาน
อายุ36ปีนี้ขอให้ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานขอให้สุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนรวมทั้งตัวเราเองด้วยอย่าให้เจ็บได้ป่วยขอให้ได้กลับไปใช้เงินที่บ้าน
อืม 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 อืม
ไม่ต้องอยู่เกาหลีนานขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทำอะไรก็ขอให้กิจการสำเร็จ นะครับโอเคสาธุ
อืม
หอยขอด้วยดิขอด้วยดิ
อืม
อะไรวะ
เราขอให้อ้วน
อืม
มีความสุข
เออ
มากๆไม่ต้องเครียด
อืม อืม
เออแล้วก็ทำหน้าที่พ่ออะดีแล้ว
อืม
อยู่ข้างๆกันอย่างนี้ไปนานๆนะ
อืม อืม
ขอบคุณนะ
อืมหอมเลย โอเค
น้ำเป่า
ขอละขอทุกอย่างสมหวังเพียง นี่เสร็จแล้ว บ๊ายบาย